ซื้อครั้งแรกทำไมเราถึงทุ่มขนาดนี้ครับ
ใช่เพราะว่าส่วนตัวจูนเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะทางเขาอะ
เออ ค่ะ
add มาเป็นเพื่อนตอนไหนไม่ทราบค่ะแต่ว่าคือเราก็เพิ่งมาเห็นความเคลื่อนไหวเขาแล้วก็มีเพื่อนแม่ค้าเราบางคนเขาไป
อ๋อ
F ด้วย
อืม
แล้วถามเขาว่าเออเขาส่งของไหมได้ของไหมที่ผ่านมาเป็นยังไงทุกคนตอบเสียงเดียวกันค่ะว่าอุ้ยเขาส่งของขายดีส่งมาตลอดซื้อขายเขามาเป็นสองปีแล้วไม่มีปัญหา
อ๋อ ก็เลยไม่รู้เลยว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้น
ใช่ค่ะ ครั้งแรกเนี่ยจุนซื้อมาเองก่อนคือกะว่าเอามาจุ่มมาขายเล่นๆคือสองบล็อกทีนี้มีลูกค้าเนี่ยทักมาซื้อเพิ่ม
โอ้อย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณจูนเนี่ยมีคนมาซื้อคุณเก็บเงินเขา
ก็คือ ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็เอาเงินที่เขาส่งมาให้
โอนต่อ
โอนต่อ
ถูกต้องค่ะ
แล้วคุณก็โดนเขาโกง
ใช่ค่ะ
นี่คุณต้องชดใช้คนที่เขา
ถูกต้องค่ะทั้งหมดสองแสนเกือบสองแสนหก
แล้วเริ่มชดใช้บ้างยัง
ทยอยคืนค่ะเพราะว่าจูนเองก็เนี่ยเพิ่งจะได้งานแล้วเนาะแล้วก็คุยตกลงเนี่ยเพิ่งตกลงกับผู้เสียหายเนี่ยทั้งสิบสองคนนะคะ
อืม
ว่าเดี๋ยวจูนจะทยอยคืนเขา
อืม
ยอดทั้งหมดคือคืนเดือนละห้าหมื่นห้าหมื่นนะคะ
โอ้ย
ของคุณจูนคือสองแสนหก
ใช่ค่ะสองแสนหก
ของคุณปุ๋ยอะคะ
สามแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยบาทค่ะ
เท่ากับว่าสองคนรวมกันนี่ครึ่งล้านแล้วนะแล้วยังมีผู้เสียหายคนอื่นๆด้วยวันนี้เห็นว่ามากันหลายท่านเลยใช่ไหมคะ
มาค่ะใช่ค่ะ
โอ้ขออนุญาต
ค่ะ
เออขอถามคำถามแรกยังมองว่าน้องน่ารักไหมคะ
เอ่อ น้องก็ยังน่ารักนะคะแต่ว่าที่ไม่น่ารักคือแม่ค้าที่พลีมา
<laughs> น้องก็ยังน่ารักนะ
<chuckles>
โดนไปเท่าไหร่คะ
หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ
โอ้โหทำไมโดนคนหลักแสนทั้งนั้นเลยอะ
คือคือจริง
คุณซื้อไปขายต่อหรือยังไง
คือด้วยความว่าแรก ๆ อะ ซื้อมาเล่นแล้วประมาณว่าลูกสาวอะชอบสีเดียว
อ
แล้วก็คิดว่าเอา
ืม
เอาสีอื่นน่ะ ลอง ลองโพสต์ขายหน้าเฟซ ปรากฏขายได้
ค่ะ
ก็เราเห็นว่าขายได้ก็เลยโดนกับ
เราก็เลยหลงเชื่อเหมือนกัน
เขาด้วย
โอ้
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
ก็ในกรณีเดียวกันเลยค่ะ ครั้งแรกก็ซื้อหนึ่งบล็อกอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ส่งช้าแต่ว่าก็ส่งให้จริงค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นก็คือสั่งไปแล้วก็ไม่ได้อีกเลย
อืม โอ้โหโดนไปเท่าไหร่นะคะ
ยอดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
อุ้ยคนละแสน
โอ้
ผู้เสียหายค่อนข้างมากเลยแล้วคุณพวกคุณไปเจอกันได้ยังไงอะคะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยพวกเราชะตากรรมเดียวกันละ
ก็คือ อ่า เริ่มแรกเนี่ยจูนไปถึงหน้าบ้านเขาคนแรกเนาะแล้วสักประมาณสักห้าถึงสิบนาทีเนี่ยก็มีหลายคน
ทยอยมา
ทยอยมาแล้วก็ไปแจ้งความตั้งแต่วันนั้นเลย
อืม
ไม่พี่ถามหน่อยแล้วเขาออกมาไหมเราไปหน้าบ้านเขาเนี่ย
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกแล้วเขาได้คุยกับผู้เสียหายรายไหนบ้างไหม
กดกิ่งทักเฟซ ณวันที่แปดนะคะที่เรารู้เรื่องกันหมดเนี่ยก็ไม่ไม่มีการติดต่อใครใดๆทั้งสิ้นแต่ว่ามีการโพสต์ Facebook ว่าเอ่อของไม่เข้านะคะรบกวน
ว่า
inbox ขอเงินคืน
อืมคือดูแล้วเหมือนไม่ได้มีเจตนาจะโกงเลยอะเหมือนเขาแค่ตั้งใจจะบอกว่าของไม่เข้าทักมาเดี๋ยวเราคืนเงิน
คืนเงิน
ใช่
พอดูแบบนี้ปั๊บเหมือนไม่โกง
อ่า
ประเด็นเนี่ยที่เขาโพสต์มาเมื่อสักครู่เนี่ยเขาบอกว่าของไม่เข้านะคะรบกวน inbox รับเงินคืน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอเรา inbox ไปเนี่ยเขามีการตอบโต้กับเรามีการกำหนดวันนัดที่จะชำระคืนเงินไหม เขาอ่านเราไหม
เอ่อไม่อ่านค่ะ แต่ว่าณวันแรกเลยที่เขาโพสต์อันนั้นนะคะก็จะมีปุ๋ยอย่างปุ๋ยเองเนี่ยปุ๋ยก็ส่ง inbox ไปหาเขา เขาไม่ตอบปุ๋ยเลยโทรใช้โทร Messenger ค่ะ มีคนรับคนหนึ่ง
อืม
เขาบอกว่าเป็นเหมือนลูกน้องมาคอยรับเรื่องแทน
อืม
รวบรวมยอดความเสียหาย
ค่ะ
แล้วก็วางสายไป แล้วก็ช่วงเย็นมีส่งมาหาผู้เสียหายทุกคนเหมือน copy paste อะค่ะ ว่ายอดเงินเท่านี้คืนภายในวันนี้ ยอดเงินเท่านี้คืนภายในวันนี้
อืม ค่ะ
ก็คือเขามีลูกน้องมารับแทนใน message ที่เราโทรไปนะเสร็จแล้วเมื่อถึงวันที่เขากำหนดจะคืนตามรายชื่อเขาได้คืนไหม
ค่ะค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อ่าไม่ได้คืนเราได้คืนไหม
ไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนทั้งหมดนี้ถูกต้องไหม
ค่ะไม่
ค่ะ
ประเด็นก็คือพวกเราทั้งหมดเนี่ยที่ถูกโกงพี่ใช้คำว่าโกงนะแต่ของเราเนี่ย เขาโพสต์ทางออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางออนไลน์เป็นสาธารณะถูกต้องไหมของพวกเราเนี่ยมันเป็นฉ้อโกงประชาชนละเทปวันนี้ที่ออกไปจะเป็นหลักฐานชิ้นดีให้น้องว่าน้องไม่ได้มีเจตนา ต่อให้ฟ้องไปเนี่ยนะใครจะทำเดินคดีกับหนูเนี่ยยกฟ้องเพราะเทปวันนี้ที่ออกไปอ่ะการที่น้องมาวันนี้มันเป็นคุณกับน้อง
คุณจูน
เพราะมันเป็นการแสดงเจตนาว่าน้องคือกฎหมายอาญาเนี่ยเขาดูที่เจตนา
ไม่ได้ตั้งใจ อืม
เราถูกโกงถือว่าหนูเป็นผู้เสียหายด้วยเทปนี้มันจะ
คุณจูนโดนโดนกี่คนแจ้งความอ่ะ
คุณนะคะ สิบสองคนค่ะ
โอ้โห
ยกแต่ตำรวจเขาต้องทำตามหน้าที่
สิบสองคน
คือคือเขายังไม่แจ้งหมดนะคะแต่ว่ามีท่านหนึ่งแจ้งแล้วคือจูนไม่ไม่ได้ไล่เขาแจ้งนะคะแต่ว่าจูนก็แบบคือเขาก็ต้องทำตามนั้นเนอะเพราะเราก็ยังหาเงินคืนเขาไม่ได้ใช่เรา
คือตำ อืม เข้าใจเข้าใจ
โอ
เข้าใจเขาเราก็เราก็ต้องให้เขาดำเนินตามที่
้ เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลย
ใช่
คือคือน้อง
ใช่
อ่ะ
อย่างนี้ไอ้คดีของน้องเนี่ยเวลาเขาแจ้งน้องอะไรเนี่ยน้องต้องเข้าใจเจ้าที่ตำรวจกับท่านอัยการว่าเขาทำตามไปตามกระบวนการแต่เสร็จแล้วพอไปถึงศาลเนี่ยเทปวันนี้ที่ออกไปเนี่ยใช้เป็นพยานหลักฐานให้น้องได้เลยแต่เพียงแต่ว่าไอ้นี่ที่ต้องชำระก็ตกลงกันได้เพราะฉ้อโกงเป็นเรื่องของบุคคลส่วน
จูน
ค่ะ
ตัวนะแต่ที่เขาทำการทำที่น้องเป็นผู้เสียหายทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นฉ้อโกงประชาชน
อืม
อันนี้โทษจำคุกห้าปีปรับหนึ่งแสน
ค่ะ
โกงกี่ครั้งกี่คนนับเป็นกรรมอย่างร้อยสามสิบคนสิบสามล้านคนละแสนเนี่ย เอาห้าคูณร้อยสามสิบติดเป็นพันปีเหมือนแม่ชะม้อยเลยนะ
โอ้โห
แต่ติดจริงๆก็ไม่เกินกว่าอายุห้าสิบหกสิบปีหรอก
เออ